สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยนะครับวันที่ ยี่สิบสี่นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับน่าจะมาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆเนาะน่าจะมาแค่รอบเดียวนะครับขออภัยด้วยนะครับผมให้วิ่งแปดรูดเจ็ด แปดไม่มานะครับ พิเศษนะครับเจ็ดหกเจ็ดสองสี่นะครับในรอบนี้ท่านใดเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ เจ็ดหกหกเจ็ดนะครับผมมาสายรูดเนาะแล้วก็สายเจาะ ท่านใดจับวินตารางก็เข้าไปที่หกเจ็ดนะครับ ปกตินะครับหกหกศูนย์กับศูนย์สี่นะครับของเราไม่มีเนาะ วี ไอ พี ศูนย์ห้าสามกับสามหก นะครับอันนี้ก็ ไม่มีนะครับพี่ๆต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ วันที่ยี่สิบสองเนาะแนวทางแตกปังๆเด้งๆเมื่อวานนี้มาแค่รอบเดียวคือสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันจันทร์ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะขอแก้ตัว เมื่อวานนี้นะครับ เลขเด่นตารางวันนี้ผมให้ไปที่ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด เลขแปด เลขเจ็ดเลขแปด ปิดท้ายด้วย นะครับปิดท้ายด้วยเลขหก นะครับผม สายวิ่งรูดนะครับสายวิ่งรูดให้วิ่งไปที่เลขเจ็ด ส่วนสายรูดวันนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับ สามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับผม เจ็ดหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดแปดเนาะสามตัว เจ็ดแปดนะครับแล้วก็ เจ็ดสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก นะครับ เลขตารางนะครับจะเป็นที่เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับเนาะเด่นหนึ่งกับเด่นเจ็ดนะครับ ท่านใดไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับเลขวินตารางได้นะครับขอให้มา ปังๆเนาะไม่ว่าจะเป็นสายจับวินหรือว่าสายวิ่งสายลูดสายเจาะนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสี่นะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ติดตามรับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ